มือใหม่หัดทำยูทูป ไปฟังกันเลย สวัสดีครับทุกคน ตอน นี้ทุกคนนะครับ ชาว YouTube มือใหม่ นะครับ คือผมจะมาบอกอย่างนี้นะครับ คนที่ทำ YouTube ครั้งแรก และ คิดที่จะทำเนี่ย แนะนำให้ ทุกคนนะครับ ลงคลิปของตัวเอง อย่าไปดึงคลิปของคนอื่น มาลงในช่องของตัวเองนะครับ เพราะว่า ผมเคยโดนมาแล้ว นะครับ คือ ถ้าเราเปิดช่องขึ้นมาเนี่ย เราเปิดมาเพื่ออะไรต้องถามตัวเอง เปิดมาเพื่อสร้างรายได้ใช่ไหม เปิดมาเพื่อสร้างรายได้ ก็จริงแต่ว่า ถึงคุณไปเอาคลิปของคนอื่นมาลงเพื่อจะสร้างรายได้ให้กับตัวเอง แต่ขอโทษนะครับ ไม่ได้นะครับ คือตอนเนี้ย คือเท่าที่ผมโดนมาเนี่ยก็คือ มันเช็คย้อนหลัง ผมก็เคยเอา คลิปของคนอื่นมาลงในช่องของตัวเอง เหมือนกัน เพราะมันยอดวิวปังมากนะโอ้ แต่ว่าหารู้ไหมว่า ถ้า มันเช็คย้อนหลัง YouTube หรือ AI ไม่รู้มันไปจับย้อนหลัง <coughs> รายได้ทั้งหมดก็หาย ไปนะครับ คือเรา สร้างมาแต่เราไม่ได้เสียรายได้นะครับแต่ว่าเราก็ยังมีความโชคดีอยู่ว่า เพราะว่า ช่องไม่ได้โดนปิด ช่องไม่ได้โดนปิดนะครับ ถ้าใครคิดอยากจะทำ ช่องของตัวเองแนะนำให้ลงคลิปของตัวเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ลบคลิปที่ผมโหลดของเขามาเนี่ยลบออกนะครับ ถ้าเราโหลดเขาขึ้นมาเนี่ย ได้มันไม่ผิดบางทีมันไม่ผิดกฎหรอก แต่มันจะผิดกฎย้อนหลังมันจะ เช็คมันจะมีปัญหาย้อนหลังเขาเรียกว่ามันจะมีปัญหาย้อนหลัง ใครคิดที่จะทำ แนะนำให้ ลงคลิปของตัวเองดีกว่า ลงไปเรื่อยๆมันอาจจะมีคนดู น้อยหรือ อาจจะไม่มีคนดู หรือ อะไรอะแบบ ยอดคนดูน้อยอ่ะ คุณลงไปสัก 1,000 คลิป มันต้องมีคลิปใดคลิปหนึ่งปังขึ้นมาแน่นอน มันจะค่อยๆไต่เรื่อยๆนะครับ ยิ่งจะค่อยๆไต่แล้วก็ บางคนเขาชอบคลิปแบบนี้ เขาก็กดติดตามคุณบางคนเขาชอบคลิปแบบนี้เขาก็กดติดตามคุณ ไอ้ บาง แรกๆอะยอดวิว มันอาจจะ น้อย คนดูอาจจะน้อยเพราะว่า เขายังไม่ได้รู้จักเรา เข้าใจไหมครับ ก็คือเขาไม่รู้จักเราเขายังไม่รู้จักเรา ยอดวิวมันก็เลย เขาไม่รู้ว่าเป็นใคร พูดถึงเรื่องอะไรอะไรเงี้ย แต่ส่วนที่ผมเจอมานะครับผมจะพูดให้ฟัง ส่วนที่ผมเจอมาก็คือ ผมเอา ตอนแรกผมเอาคลิปของคนอื่นมาลง โอ้โหยอดวิวยอดอะไรเยอะเยอะไปหมด แต่มันไม่ให้สร้างรายได้ ผ่านกฎ ตอนนั้นผมผ่านกฎมาแล้ว ได้อะไรครบทุกอย่างแล้วทีเนี้ย แบบมันมาเช็คย้อนหลัง มันก็เลยไม่ได้มันก็เลยต้องให้ผม ลบคลิปออก ลบคลิปออกให้หมดลบคลิปที่ไปดึงของคนอื่นมาลบออกให้หมดแล้ว สร้างคลิปด้วยตัวเอง ขึ้นมา นั่นแหละครับ แต่ตอนเนี้ยผมก็ได้สร้างคลิปขึ้นมาคลิปของตัวเอง หน้าตัวเองแล้วก็พูดด้วยตัวเอง ทุกอย่าง 100% เป็นของตัวเอง ใส่ซ่า ซึ่งแล้ว แนะนำให้ทุกคนนะครับใครคิดที่จะทำ YouTube ผมแนะนำให้ลงคลิปของตัวเองเนี่ยดีที่สุด นะไม่ต้องไป ยุ่งกับของคนอื่น ก็เหมือนเราไป เอาของเขามา แล้วก็ไปตรวจสอบแล้วเจออะไรเนี่ย มัน ความภาคภูมิใจมันก็เป็นของเขาแหละแต่ว่า มัน ไม่เป็นความภาคภูมิใจของเรา เข้าใจไหม ตอนนี้ผมก็ทำแบบ ไป ใส่สะอาดแล้วเป็นคลิปหน้าผม จะพูดหน้ากล้องคนเดียวหรือบางทีผมอาจจะไปถ่ายสถานที่ต่างๆแล้วก็บรรยาย เดี๋ยวนี้มัน บางทีไปถ่ายซ้ำกับเขา มันก็ไม่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวนี้ ไม่รู้ YouTube เขา เอาอะไรมาตัดสิน เพราะว่า คลิป ไอ้บางทีเราไปถ่าย ช่อง เราไอ้ช่องอื่นเขาถ่ายไว้แล้วเขาก็เอามาลงแล้วทีนี้เราไปถ่ายทีหลังแล้วก็เอามาลง มันก็ มันก็คิดว่าเราไปเอา ไป คลิปเขามาลงคลิปคนอื่นมาลงเหมือนกัน นะครับ ไอ้ข้อนี้ต้องระวัง นะครับ คือ ถ้าเกิดใครคิดอยากจะทำ ก็ ควรที่จะระวังจุดนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคือมาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง ว่า <coughs> การที่จะทำ YouTube มันไม่ใช่เรื่องง่าย ลงคลิปไปแล้วเป็นคนดูไหม มีไหมไม่มี เพราะฉะนั้นก็ คิดดูให้ดีนะครับแต่ ทำเป็นงานอดิเรกไม่ต้องไปทำเป็นงานหลัก ก็ได้นะครับลงไปเล่นๆอะไรเงี้ยเล่นๆ ก็ได้เหมือนกัน นะครับ ถ้าเกิดลงเล่นๆนะ ได้อาจจะปังขึ้นมาก็ได้ช่องคุณอาจจะบูมขึ้นมาก็ได้ นะครับอันนี้ไอ้ตรงนี้ก็ ฝากไว้ให้คิดนะครับฝากไว้ ส่วนตัวผมก็ เนี่ยแก้ไขช่องเรียบร้อยแล้ว ผมก็ ต้องเริ่มทำใหม่เป็นศูนย์ แต่ก็ได้เงิน มาแล้วล่ะแต่ก็ได้รับเงินอยู่ นะครับ เพิ่งโดนปิดไป เมื่อ วันก่อน นะครับ ตอนนี้ก็ กำลัง เริ่มทำแบบ ให้มันใสสะอาดที่สุด ยังไงคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากกด ไลค์ กดแชร์กดติดตาม ผมจะทำคลิป เกี่ยวกับอะไร มา รอดูกัน นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ